เอ้ย yo what's up ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel BBQ Gamer กันอีกเช่นเคยนะครับ แน่นอนว่าคลิปนี้เราอยู่ในเกม unkilled กันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาต่อจากเดิมนะฮะ ในคลิปที่แล้วก็จะเป็นการเล่นถึงด่าน สิบ นะครับปราบบอสกันไปแล้ว หนึ่ง ตัวนะ และตอนนี้นะฮะเราก็จะไปลุยกันด่านที่ สิบเอ็ด กันต่อเลยนะครับ อย่ารอช้าครับเราไปกันเลยครับบูมสำหรับด่านนี้ภารกิจคือให้ใช้ Heavy Weapon ในการโจมตีซอมบี้ สิบเจ็ด ตัวนะครับ ก็คือใช้อาวุธปืนกลหนักนั่นเอง ทุกคนก็คงจะมีกันอยู่แล้วใช่ไหมฮะ จัดไปครับ เอาออกมา งัดมันออกมายิงกับซอมบี้กันนะครับผม ลุยกันต่อครับ ถือไม้หน้าสามหรือว่าเหล็กงัดยางมานะฮะ ยิงไป อย่าไปกลัวมันครับ เรามีปืนสักอย่างนะ มันมีแค่เหล็กกับไม้เองและมันมีปากกับมือคอยตบเราด้วยว่ะ ถ้าหากเราโดนมันข่วนในเลือดก็จะลดอยู่นะ
One size fits all.
เพราะฉะนั้นต้องยิงเข้าไป อย่ายั้งครับ ยิงเข้าไปครับ เล็งหัวไว้มันจะได้ตายง่ายๆนะ เดินตามทหารหมาไม่กัด ซอมบี้ไม่ตีนะครับผม จะไป ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เราคิวกับอาวุธปืนกลหนักครบแล้ว สิบเจ็ด ตัวนะฮะ ผมขอเอา เอ เค มาแล้วกันนะ จะไปฮะ ขอระวังหลังให้ด้วยมาหรือเปล่า ภารกิจอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องยิงซอมบี้ให้ครบ สามสิบเอ็ด ตัวด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ยิงไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ตัวนะ ไหนเอ่ยซอมบี้มาดิ มาดิ นะ บอสมา เข้ามาเลย ไอตัวอ้วน ไอตัวนี้มันมีระเบิดนะฮะ ระวังอย่าไปเข้าใกล้มันนะครับ ยิงรัวๆ บูมหืม กระจายครับ ไส้ทะลัก ไม่มีซากให้เห็นเลยนะฮะ ไหนๆอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเอ่ย อ่า อยู่ไกลๆครับ ครบแล้วฮะ
Who's next?
ยิงถังระเบิด
Zombie puree, mighty fine.
บูม
Welcome to hell.
ดูหลังหน่อยเพื่อนมาข้างหลังนะฮะ อ่า เพื่อนเราก็ช่วยสำเร็จแล้วครับ มีเรือมารับแล้วนะฮะ โอเค เราขึ้นเรือกันไปเลยครับ success เสร็จสมบูรณ์ โอเค เรามาต่อกันในด่านที่ สิบสองนะครับ เอา ไปรีบยิงถังระเบิดไปไหนเนี่ย เขาให้ยิงถังระเบิดเพื่อโจมตีซอมบี้ให้ตายหกตัวนะฮะ มาไหนซอมบี้ออกมา ถังดับเพลิงนั้นก็นับเป็นถังระเบิดนะฮะ หยิบฝั่งนี้ก่อน มาใกล้แล้วมาใกล้แล้วเอาระเบิดไปเลยฮะ
Who's next?
ห้าตัวแล้วฮะ อีกตัวหนึ่งอะถังระเบิดอยู่ไหนอะผมไปดูก่อนเผื่อมันมี ไม่มีแล้วครับตรงนี้ ต้องไปหาเอาข้างหน้าอีกนะครับ ยิงไป นั่นไงถังระเบิดนี่ครบเรียบร้อยครับผม ต่อไปก็ลุยกันอย่างสบายใจนะฮะยิงไปดิถังระเบิดอะ เอาปืนไม่ออกครับ ยิงไม่ออกอย่างนี้ ถีบไปได้ไหมเนี่ย โอ้โหมาให้จ่อหัวอย่างนี้ หมูเลยครับผม
Excellent.
นี่จัดไป นั่นถังระเบิดอ้าวมันตายซะแล้ว มีรถจิ๊บมารับนะครับผมซอมบี้น้อยใจตายกันหมดเลยนะโอเคผ่านเรียบร้อยนะครับโอเคเรามาต่อกันเลยในด่านที่สิบสามนะครับตอนนี้เราอยู่บนรถถังนะฮะ นี่ จัดไปครับด่านนี้ให้ยิงทะลุซอมบี้สองตัวนะครับให้ครบสิบห้าครั้งแล้วก็ยิงถังระเบิด ให้ซอมบี้ตายนะครับทั้งหมดเจ็ดถังด้วยกันนะครับ ไม่ใช่เจ็ดถังสิ หมายถึงว่ายิงถังระเบิดไปให้ซอมบี้ตายทั้งหมดเจ็ดตัวนะ นี่ได้สี่ตัวแล้วฮะ ถังเราหมดแล้วนี่หว่าเฮ้ย
Hell yes!
ยิงทะลุไปสองตัวฮะ โอ้โหเพื่อนเรากวาดเรียบเลยเปล่าเนี่ย
Suck on that!
ไปฮะ ทะลุไปยิงไป
<laughs> Keep 'em coming.
จัดไปครับ multiple kills ได้หกเลยฮะ นี่อยู่ใกล้ๆแบบนี้สวยครับเจ็ดตัวแล้ว นี่มันต้องอยู่ซ้อนกันอย่างนี้นะฮะแปดแล้วฮะ อ่าอย่างนี้ซ้อนกันสวยเลย รัวๆครับ สิบแล้ว
One slice fits all.
well done ไปต่อครับ ข้างหน้าน่าจะต้องมีถังระเบิดอีกแน่นอน ถ้าไม่มีเนี่ยเราไม่ผ่านภารกิจนะฮะโอเคสิบเอ็ดแล้วฮะ นี่ไงถังระเบิด โอ้โหมันมาเร็วอ่ะเอาถังระเบิดไปดีครับ
Ooh, dodge that!
เราถังระเบิดไปอีกฮะ อีกสองตัวเท่านั้นเราก็จะผ่าน multi-kill แล้วฮะ โอเคสิบห้าเรียบร้อยครับครบหมดแล้วนะถังระเบิดก็ได้เจ็ดแล้วนะ reload แป๊บหนึ่งพวก ยิงไปเดี๋ยวเราจะ เป็นกำลังสนับสนุนกำลังเสริมให้นายเอง ยิงกันยาวๆ พอก่อนพอก่อนเจ็บคอแม็กหมด ยิงต่อครับ reload เสร็จแล้วโอเคลุยกันต่อครับ มาพวกนายไม่ขึ้นรถเหรอโบกมือ bye bye กันนะฮะ โอ้ตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งคนครับ ลุยกันต่อหรือเปล่าหรือว่าจะผ่านแล้วโอเคผ่านด่านเรียบร้อยนะครับผม โอเคเราเข้ามาในด่านที่สิบสี่กันแล้วนะครับ ด่านนี้เขาบอกว่า ให้เอาชนะโดยที่เลือดเรามีหนึ่งร้อยห้าหน่วยนะฮะ ใช้เวลาหนึ่งนาทีกว่านะฮะบอสตัวแรกไปแล้วครับเก็บเลือดมาก่อนครับเพื่อให้เลือดเรา เยอะๆนะฮะ อ่า เพื่อนเราไปไหนเนี่ยช่วยยิงหน่อยพวก
Nice to slice you.
อ้าวเพื่อนเรามันหลบอยู่ข้างหลังหมดเลยว่ะ ไม่เป็นไรเราจะคอยอยู่ตรงนี้เองก็ได้นะฮะ คุ้มกันเราด้วยพวก
Blast off!
ยิงไป โอเคเก็บเลือดก่อน
Oh shit.
แล้วทำไมเราไม่ข้ามไปวะเนี่ย โอ้โหมาอีกแล้วครับ แล้วมันเล่นเราไง มันมาเล่นเราเลยอะ ถอยก่อน วิ่ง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  ระเบิดไป โอเคเข้ามาอย่างนี้ก็สวยดีครับ
Sweet.
นี่ถ้ามันถึกๆหน่อยนะเราไม่น่าจะรอดนะฮะ เพื่อนเราหนีไปกันหมดแล้วทำไมเราไม่ข้ามตามไปวะเนี่ยโอเคก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อ่าเข้าสู่ด่านที่สิบห้ากันต่อนะครับโอ้โหซอมบี้มาเลยเหรอพูดยังไม่ทันจบ เฮ้ยแล้วมันหายไปไหน เฮ้ยพวกทำอะไรกันเนี่ยยิงถังระเบิดไปดิ บูมโอ้โหมันยังไม่ลุกอีกนะครับโดนระเบิดไปขนาดนี้นะ
Hell yes!
ภารกิจด่านนี้นะครับก็คือต้องให้เรามีเลือดเต็มหลอดนะฮะแล้วก็ คิวซอมบี้ไปกับอาวุธโจมตีระยะกลางนะครับก็คือปืนกลพวกนี้นี่เองฮะ โจมตีกับปืนกลให้ครบทั้งหมดสาม สามสิบอะไรยี่สิบตัวนะครับผมเอาเพื่อนเราแอบอยู่ตรงนี้เหรอ เฮ้ย มีปุ่มว่าเพลสกดได้ปะเนี่ย ซอมบี้บอสมาอีกแล้วเหรอ ยิงไปยิงไปยิงไป มาตรงนี้เหรอครับ
Welcome to hell.
เราได้บูปรินท์มาแล้วนะฮะ เป็นวัสดุที่รวบรวมไว้เพื่อที่เราจะได้อาวุธนะฮะ ไอแผ่นสีฟ้าเมื่อกี้นะ
Suck on that.
มาอีกแล้วอ่ะบอสนะ ยิงพุงไปแตกครับ โอ้โห เพียบ เลยเพียบเลย
Ah, nice to slice you.
เพียบเลยทางซ้ายก็มาอีก มาเต็มเลยเนี่ย บูปินอีกแล้วได้เปล่าเนี่ย เก็บมา โอเคเพื่อนเรากำลังไขรหัสอะไรสักอย่างอยู่นะ ถอยมาก่อน
Thanks.
อ่าซอมบี้มาทางเดียวไม่เป็นไรครับ ยิงไป ยิงกันได้ยาวๆนะฮะ มาข้างหลังอีกแล้วครับ Amazing โอเคเพื่อนเราแก้ภารกิจเสร็จแล้วนะครับผม โบกมือบายบายกันเลยทีเดียวนะฮะ เรียบร้อยไปอีก ห้า ด่านนะครับ ตอนนี้เราก็จบด่านที่ สิบห้า เรียบร้อยนะครับ ในคลิปหน้าก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เราจะไปลุยในด่านที่ สิบหก กันต่อนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะฮะ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ คัด